สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยนะคะ เข้าสู่ช่วง KF is Extra อย่างเช่นเดิมนะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาในช่องค่ะ มาเจอหน้าแฟนช่องกันบ้างนะคะ ส่วนตัวพี่คะพิกสโตนจะไม่เห็นหน้ากิ่งฟ้าแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากเห็นหน้ากิ่งฟ้าก็ไปดูคลิปที่กิ่งฟ้าแปะ playlist ไว้ด้านล่างได้นะคะ Pick a card Pick a Stone มีร่วม 300 กับ 400 episode แล้วนะ คือเยอะมากนะคะ นั่นคือ original ยังไงก็มีต่อไปไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาในช่อง ให้มาเจอแฟนช่องกันบ้างนั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะดั่งชื่อคลิปเลย ไหนๆก็จะแบบเป็นเดือนกุมภาพันธ์แล้วเนาะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเดือนแห่งความรักที่เขาว่ากันว่าเป็นความรักทำให้หัวใจเราพองโตกิ่งฟ้าก็เลยอยากจะทำหัวข้อนี้ขึ้นมาให้นะคะ ว่ากุมภาแล้วใครจะมากุมมือเราหรือใครที่จะเข้ามาหาตัวเรามากุมหัวใจดวงน้อยๆดวงที่น่ารักของเรานะคะเป็นดวงนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่านะคะ โดยการเลือกไพ่เพียงหนึ่งกองแต่เพียงเท่านั้นนะคะ ที่รู้สึกว่าถูกตาต้องใจมากที่สุด ไม่ต้องเลือก 2-3 กองนะคะ ช่องของกิ่งฟ้าพูดชัดเจนนะคะ และแนะนำนะคะ เนื่องจากไพ่เนี่ยคือดีทุกไพ่อยู่แล้วนะคะ อาจจะสีสันคล้ายๆกันสีแดงหมดเลย แต่ตัวหน้าไพ่นะคะจะไม่เหมือนกัน แนะนำว่าไม่ต้องดูความหมายนะคะ แต่กิ่งฟ้าจะพูดเป็นชื่อไพ่ให้นะคะ ให้ดูจากการที่เรารู้สึกว่าปิ๊งกองไหนจะอาจจะเป็นรูปวาดอะไรต่างๆนะคะ ให้เลือกกองนั้นเลือกเพียงกองเดียวพอนะคะ ก็ไม่คือที่ประเด็นที่จะบอกคือไม่ต้องสนใจความหมายค่ะเพราะดีหมดทุกทั้ง3กองนั่นแหละเรามาเริ่มกันเลยกองที่1นะคะไพ่ขึ้นคำว่าสมความปรารถนาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนผู้ชายนะคะที่กำลังมองไปในเหมือนบึงเล็กๆนะคะที่มีปลาอยู่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบรูปวาดนี้ให้เลือกกองนี้นะคะ กองที่2นะคะไพ่ขึ้นคำว่าต้องมนต์สะกดนะคะจะเป็นผู้ชายนะคะที่กำลังพนมมืออยู่ นะคะ แล้วก็มีสาลิกานะคะอยู่ข้างๆ นะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นนกสาลิกาอยู่ข้างๆ ถ้าชอบภาพวาดนี้นะคะ หรืออาร์ตศิลปะอันนี้ให้เลือกกองนี้ค่ะ กองที่3นะคะ กองสุดท้ายนะคะไพ่ขึ้นคำว่าสุขสบายค่ะ จะเป็นแม่หญิงแม่นางนะคะ ที่กำลังเหมือนกำลังจิบชาดื่มชาร้อนๆสบายๆชิลๆฉันสวยฉันเลิศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าชอบก็เลือกกองนี้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวกิ่งฟ้าเอาไพ่ขึ้นมาทั้งหมดค่ะ ให้คุณตั้งจิตเป็นสมาธิทำใจร่มๆใจเย็นๆไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะ โอเค เริ่มค่ะ ถ้าเลือก1กองได้แล้วนะคะกิ่งฟ้าจะแปะ time stamp เอาไว้ด้านล่างสามารถคลิกไปดูกองที่คุณเลือกได้เลยค่ะกองที่1นะคะใครที่เลือกกองนี้นะคะไพ่ชื่อคำว่าสมความปรารถนานะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าใครจะเข้ามาหาคุณในเดือนแห่งความรักนี้นะคะเรามาดูเป็นแนวทางกันดีกว่าเนาะ Decision Harmony The Sun, Four of Wands, Two of Cups ไพ่ขึ้นแบบแต่ละอย่างชัดมาก The Consort นะคะหรือ The Emperor เนาะโอเค Ace of Pentacles โอเคขอเริ่มทำนายกองนี้เลยคือกองเนี้ยคือขึ้นชัดมากว่ามันจะมีการตัดสินใจแล้วกิ่งฟ้าก็เปิดในระหว่างที่พูดไปเนี่ยก็เปิดอีกแล้วไพ่ขึ้นคำว่าอะไรคะคุณเลือกค่ะแล้วไพ่พี่นี่ขึ้นคำว่าอะไรคะ decision ค่ะคือการเลือกสรรคือการแบบ มีมาให้เลือกอะ <laughs> แต่มันเป็นเลือกแบบนี้ก็ได้นะมันมีเลือก2แบบ1เลือกที่ฉันจะอยู่โสดหรือฉันจะมีแฟนดีหรือว่าเลือกในเชิงว่าคนเข้ามาให้ฉันเลือกสรรหรือว่าฉันอาจจะเข้าไปเลือกเขาก็ได้นะคะกิ่งฟ้าเลยบอกว่ามันมี2แบบในแบบที่แรกนะคะก็คือจะเป็นคำว่าเฮ้ยฉันเองอะตัดสินใจว่าฉันอยากที่จะมีใครดีหรือไม่หรือว่าฉันขี้เกียจคุยฉันรู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อมเป็นจริงเป็นจังว่าอยากจะให้ใครเข้ามา ก็อยู่โสดก็ไม่ผิดนะกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าการที่เราอยู่โสดไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่มีคุณค่าในตัวเราเองค่ะทุกคนมีคุณค่าในตัวเราเองหมดนะคะคือต้องมีสตินะสิ่งนี้นะคะถ้าเราจะวิ่งตามความรักหรือว่าเราเองจะแบบมีความรักเพียงเพราะว่าฉันเห็นคนอื่นแล้วอยากมีคือแต่เราเหมือนฝืนใจอะอย่าทำแบบนั้นแต่ถ้าเรารู้สึกว่าฉันอยากมีเพื่อแบบมาเติมเต็มอะไรก็ว่ากันไปหรือมาช่วยเหลือหนุนนำกันก็จงมีไปเถอะนะคะถ้ามีคนที่ดีเข้ามาแต่ถ้าคนไม่ดีเข้ามาเนี่ยก็คือไม่ต้องมีจะดีที่สุดนะคะและพลังงานถัดไปอ่ะมันขึ้นคำว่า harmony และพลังงานอ่ะมันขึ้นชัดมากว่าถ้าใครเป็นกลุ่ม LGBTQ อ่ะมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักค่อนข้างสูงถ้าใครเลือกกองนี้นะแต่ไม่ใช่ว่าชายหญิงไม่สมหวังนะสมหวังเหมือนกันแต่แค่ว่า เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นกลุ่ม LGBTQ เนี่ยคือชัดมากเป็นพิเศษเลยนะคะคืออาจจะเจอคนที่เรียกว่าศีลเสมอกันก็ได้ถ้าเป็นคู่ชายหญิงก็จะแปลว่าคุณจะเจอคู่ที่เรียกเหมือนเพื่อนมาในรูปแบบเหมือนความเป็นเพื่อนหรือว่ารู้สึกว่าคบกันแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมาย เหมือนมีลักษณะนิสัยคล้ายๆกันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ประหนึ่งว่าเป็นเหมือนอีกคน อีกคนนึงในร่างของคุณอะงงไหมคะ คือเหมือนที่เขาเรียกว่า twin flames นะคะ เหมือนเป็นอีกเสี้ยวหนึ่งของคุณนะคะที่แบ่งออกมาเป็น2เสี้ยวแต่นิสัยใจคอมีความคล้ายคลึงกันอย่างมากนะคะ แล้วก็รวมถึงคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับการทำมาหากินความมั่นคงในชีวิต หรือให้ความสำคัญกับการหาเงินค่อนข้างมาก คือถ้ามองในแง่ดีก็คือคนคนนี้ไม่ทำให้เราเดือดร้อนแน่นอนนะคะเขาก็ทำมาหากินของเราเขาก็ทำมาหากินของเขาเราก็ทำมาหากินของเรา คือคนคนนี้เขาจะชอบคนที่เก่งด้วย คือหรือว่ามีความคล้ายกับเขา ไม่ใช่ว่าเราไปคบเขาเพราะว่าหาผลประโยชน์จากเขานะ อย่าคิดแบบนี้เด็ดขาดนะคะกิ่งฟ้าบอกเสมอว่าอะไรก็ไม่แน่นอนในชีวิต ฉะนั้นเราเองก็ต้องทำมาหากินด้วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งถ้าเราโชคดีได้คนที่แบบเลี้ยงเรามันก็โอเค แต่คือเราเองก็ต้องทำมาหากินด้วย เพราะกิ่งฟ้ามองว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเขาเลี้ยงเราสุขสบาย แต่วันหนึ่งเขาแบบหมดรักกับเรา อันนี้คือสมมุติให้เห็นภาพเฉยๆนะคะ เฮ้ยแล้วเราจะทำไงต่อดีวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรก็ไม่แน่นอน ฉะนั้นกิ่งฟ้าบอกเสมอว่าทำตัวเองให้ดีนะคะ หาเลี้ยงด้วยลำแข้งของตัวเองดีที่สุดนะคะ แล้วถ้าคนเขาจะมา support เรามันก็คือเป็นเหมือนกับว่าของขวัญอีกแบบหนึ่งละกันนะคะ แต่ถ้ามองอีกมุมนึง มันแปลว่าคุณทั้งสองคนอาจจะมีโอกาสได้ร่วมทำธุรกิจทำอะไรร่วมกัน หรือว่ามีหัวคิดทางการค้าทางธุรกิจที่มันคล้ายคลึงกันค่อนข้างมากก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นการประสานกัน ฉะนั้นคุณทั้งสองคนน่ะก็มีความคล้ายคลึงกันจริงๆนะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นว่าคุณเองนะคะ ถ้าสองคนมาคบกัน หรือได้มารู้จักกันน่ะ มันจะเหมือนกับว่าเหมือนเป็นหนึ่ง long lost friend อะ <laughs> งงไหมคะ คือเฮ้ยถ้าคุณไม่เคยเจอกับคนคนนี้เลยนะ จะรู้สึกว่าคุยแล้วมันถูกคอไวมาก รู้สึกดีต่อกันไวมาก มันทุกอย่างมันแบบมันรวดเร็วอะรวดเร็วทันใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าเคยรู้จักกันมาก่อนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆ คนเคยรู้จักเคยร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเคยเรียนที่เดียวกัน มันมีความแบบเหมือน mutual friend หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ เคยเรียนที่เดียวกันทำงานที่เดียว มันจะมีอะไรที่เหมือนเป็น common ด้วยกัน คือแบบคล้ายๆกันนะคะ หรือว่ามี connection กันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าคุยกับเขาอยู่นะตอนนี้แหละ ก็คุยไปเรื่อยๆ ก็เหมือนเพื่อนอะไรเงี้ย มันมีโอกาสพัฒนานะคะ ในอนาคตถ้าต่างคนต่างหัวใจรู้สึกดีต่อกันจริงๆ มากกว่าคำว่าเพื่อนก็กลายเป็นคำว่าเฟื่อนไม่ใช่ กลายเป็นคำว่า fan zone นะคะ จาก friend zone จากเฟื่อนโซนแล้วก็กลายเป็น fan zone อะไรอย่างเงี้ย โอ้ ก็มีการปรับพัฒนาอยู่เด้อนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ พลังงานขึ้นคำว่าพื้นที่แห่งการพัฒนาไงกิ่งฟ้าเลยบอกว่าคุณทั้งสองคนมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปในตอนแรกแต่กิ่งฟ้าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือการพัฒนามันอาจจะรวดเร็วปืดปราดเร็วก็ได้นะฉะนั้นเลยบอกว่ากองนี้ถ้าเราไม่ปิดกั้นหัวใจ เราพร้อมที่จะมีใคร มีคนเข้ามาให้เราเลือกสรรมากกว่า1คนแน่นอนนะคะ แล้วก็มีคนที่เรียกว่าศีลเสมอหรือว่าคนที่เป็นคู่ของเราเนื้อคู่ก็ได้เรียกแบบนี้เลยนะ เข้ามาในเดือนนี้อย่างมาก มีโอกาสสูงแล้วกัน หรือเดือนกุมภาเป็นต้นไปก็ได้ไม่ต้องเจาะจงว่าเดือนกุมภาเสมอไปก็ได้นะคะ มีโอกาสได้ไปต่อก็ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆ คนที่มันไม่ดีขอให้ไม่เหตุชิวๆออกไปเลยนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้านะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างที่อยู่ใน YouTube ได้นะคะ หรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะกองที่2นะคะ ใครที่เลือกคำว่าต้องมนต์สะกดนะคะ เรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะว่ากุมภานี้นะคะจะมีใครเข้ามากุมมือเรามาแบบรู้สึกว่ารู้สึกดีกับเราอะไรอย่างนี้นะคะเรามาดูเป็นแนวทางกันนะคะ blessing อุ๊ยตายละ joy ความสุขมาเลยนะคะ Six of Pentacles Mother of Swords นะคะหรือ Queen of Swords The Seeker นะคะอันนี้เป็นไพ่เหมือนกับว่าเหมือนเป็นหนึ่งแม่หมอกำลังเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะก็กิ่งฟ้ากำลังทำนายดวงคุณอยู่นี่แหละ <laughs> Ace of Cups นะคะ อันนี้เป็น King of Pentacles Four of Cups Page of Wands The Strength โอเค อันดับแรกนะคะสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นเลยค่อนข้างชัดเจนก็คือ ต้องบอกก่อนเลยนะ คุณพร้อมที่จะมีใครจริงๆใช่ปะ ถามอันนี้กลับนะ คือมันเป็นได้หลายกรณีนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนทำนายกว้างคุณต้องเข้าใจด้วยนะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นค่อนข้างแบบมันจะชัดอยู่ประมาณ2อย่างก็คือ1คือถ้าเขาไม่โปรไฟล์สูงสูงมากก็แปลว่าเราเองอาจจะรู้สึกว่า ฉันเอง ยังอยากมีชีวิตของฉันอยู่ ยังไม่ได้อยากลงเอยหรือจริงจังกับใครคุยได้นะแต่ก็ไม่ได้อยากจริงจัง มันก็จะเป็นอารมณ์สองขั้วเลยทีเดียวแบบมันแยกออกจากกันเลยนะคะเอาเป็นว่า รูปแบบที่หนึ่งละกัน คือตัวเราเองอะค่ะไม่ได้รู้สึกว่าฉันจะต้องมีใครฉันอาจจะกำลังมีความสุขกับการทำงานการทำเงินการเรียนหรือว่าเราเองอาจจะมีสเปซของเราในเรื่อง privacy หรือความเป็นส่วนตัวเราค่อนข้างสูง มันเลยทำให้รู้สึกว่าคนที่จะเข้ามาทำลายกำแพงตรงนี้ของเราเนี่ยมันยากมากเว้ยแกอะไรเงี้ยมันยากมากอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ผิดค่ะกิ่งฟ้ามองว่าเป็นเรื่องปกตินะคะบางคนเนี่ยอาจจะ ไม่พร้อมบางคนอาจจะผ่านความผิดหวังในเรื่องความรักมาเยอะฉันกลัวอะไรนู่นนี่นะหรือฟังเรื่องคนอื่นมาเยอะจนกลัวเองก็มีเยอะนะคะ <laughs> หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันก็เฉยๆฉันอยู่กับเพื่อนฉันมีความสุข ฉันไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะไรเงี้ยถ้ามองในมุมหนึ่งก็มันไม่ผิดเลยซึ่งกิ่งฟ้ามองว่าถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่ค่อยมีก็ได้หรือจะไม่มีก็ได้การอยู่โสดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นบุญนะเอาจริงๆแล้วคนที่มีความรักเนี่ยถ้าเราเจอรักไม่ดีเนี่ยคือทุกข์เราโคตรทุกข์เลยอะต้องพูดแบบนี้นะคะแต่ถ้าเราเจอคนที่ดีก็ เป็นคู่บุญคู่บารมีพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันต่อไปเหมือนเพื่อนเหมือนแฟนเหมือนคนในครอบครัวอันนั้นอะคบไปอะดีแล้วชีวิตจะนำพาความสุขแน่นอนแต่ถ้าเจอคนที่มันไม่ดีอยู่โสดมันดีกว่าเนอะถ้ามองในแง่นี้นะคะฉะนั้นเลยบอกว่ามันอยู่ที่การตัดสินใจของตัวเราเองชัดมากๆในกองนี้นะคะเราพร้อมไหมอ่ะขี้เกียจปะแกขี้เกียจก็อย่าพึ่งไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยมีก็ได้นะคะฉะนั้นเลยบอกว่าถ้าปิดใจยังไม่มีนะคะแต่ถ้าเราเปิดใจถามว่ามันมีเข้ามาไหมมันมีค่ะแต่คนคนนี้เห็นได้ชัดว่าเขาเองอาจจะเป็นตำแหน่งสูงก็ได้หรือว่าโปรไฟล์ค่อนข้างดีค่อนข้างสูงหรือว่าเขาเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานในชีวิตค่อนข้างสูงก็ได้หรือเขาอาจจะพยายามในการเข้ามาจีบเราสูงก็ได้หรือเราต้องพยายามในการไปจีบเขาสูงมากๆคำทำนายสามารถเป็น vice versa ได้สลับกันได้นะคะทุกท่าน <laughs> แล้วก็แต่มันมีโอกาสเข้ามาเพราะว่าพลังงานมันยังขึ้นคำว่าโอกาสเห็นไหมมีโอกาสเข้ามานี่อันนี้คือจริงๆจะบอกว่าปลากระโดดออกใช่ไหมปลากระโดดออกมันแปลว่าอะไรคือกิ่งฟ้ามองว่าเหมือนพร้อมที่จะออกจากกรอบแล้วเว้ยฉันเนี่ยแหละพร้อมที่จะฉันจะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆฉันจะไปเจอคนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยถ้ามองในแง่นั้นนะคะแต่ไม่ใช่ว่าคู่หนีเราไปนะคะอย่ามองแบบนั้น <laughs> นะอะไรเป็นแบบนั้นอ่ะถัดไปนะคะสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะก็คือ คนคนนี้ถ้าจะเข้ามาได้เนี่ยมันจะมีพ่อสื่อแม่ชักค่ะหรือว่ามันมีเหตุที่ต้องเข้ามาผ่านอีกบุคคลหนึ่งหรือผ่านเหตุการณ์บางเหตุการณ์ก็ได้อาจจะแปลว่าต้องทำงานร่วมกันเจอจากที่ทำงานเจอจากการที่ประชุม หรือว่าเจอจากการที่เพื่อนแนะนำให้รู้จักเข้าไปสังคม วงปาร์ตี้สังสรรค์แล้วเจอคนคนนี้นะคะ หรือว่าอาจจะแปลว่าเราเคยรู้จักกับเขามาก่อนก็ได้เป็นได้หมดเลยนะคะเพราะว่ามันมีบางอย่างที่เหมือนต้องมีจุดตรงกลางทำให้เชื่อมคุณกับเขามาเจอกันตรงกลางงงไหมคะซ้ายขวามีตรงกลางนะคะก็เลยบอกว่าถ้าถามว่าสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลได้ไหมเป็นไปได้เหมือนกันนะคะแต่ก็ขอให้คุณดูคนดีๆด้วยละกันถ้าเป็นสื่อออนไลน์ที่ไม่รู้จักกันเลยอันนี้คือต้องระวังตัวด้วยนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนจะโอเคกับเรานะคะหรือว่าเราต้องห่วงความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยนะคะแล้วก็คนคนนี้นะคะกิ่งฟ้ามองว่าถ้าเขามีความรักนะคะเขาค่อนข้างที่จะคลั่งรักหนึ่งอัตราคุณอาจจะคลั่งรักเขาเขาอาจจะคลั่งรักคุณต่างคนต่างเขาเรียกว่าต้องพูดเลยนะว่าอาจจะเหม็นความรักเลยนะคะคนอื่นก็อิจฉาทำไมแบบหวานกันปานจะอะไรอย่างเงี้ยแบบมันจะรู้สึกได้คือคุณทั้งสองคนอาจจะมีความมุ้งมิ้งแล้วก็ชอบขี้ออดขี้อ้อนจะคลั่งรักกันมากอะถ้าได้เป็นคู่กันแล้วอะคนจะหมั่นไส้มากเป็นพิเศษเลยนะคะแล้วก็รวมถึงคนคนนี้จะค่อนข้างมีเซนส์ค่ะคือเขาก็จะมีความเชื่อของเขาว่าเฮ้ยถ้าคนคนนี้คุยแล้วมันถูกคอแล้วเราแบบคือ คือเขาไม่ได้คำนึงคนคนนี้หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองอาจจะไม่ได้คำนึงว่าต้องดูสวยดูหล่อต้องดูแบบดีเสมอไปแต่มันอาจจะเป็น sense ที่รู้สึกว่าฉันคลิกกับคนคนนี้ไม่อาจจะไม่ได้มีสเปคที่แบบเป๊ะตามที่เราต้องการหรือเราอาจจะเป็นคนไม่มีสเปคก็ได้เขาเองก็เช่นเดียวกันมันจะมีความคลิกเพราะว่าพลังงานขึ้น sense เรื่องการสัมผัสเรื่องแบบอาจจะอยู่ได้ใกล้กันแล้วรู้สึกแบบวูบวาบรู้สึกว่ากินได้กลิ่นฟีโรโมนอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแบบมีความ passionate โดยที่แบบฉันรู้สึกว่าฉันอยากอยู่ใกล้คนคนนี้มีเหมือนแม่แรงดึงดูดแม่เหล็กที่มันดูดเข้าหากันมันจะรู้สึกกันได้ทั้งสองคนนะคะแล้วก็รวมถึงคนคนนี้นะคะจะค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงในมุมของเขาคือคุณหรือเขาอ่ะมันต้องค่อยๆทลายกำแพงกันไปทีละ step คือต้องบอกกองเนี้ยคือจะรีบร้อนไม่ได้นะคะคือถ้าสมมติว่ารีบร้อนด่วนตัดสินใจน่าจะไม่ใช่อันนั้นก็คือจะกลายเป็นรักที่ผ่านมาผ่านไปหรือรักที่มันยังไม่โดนเลือกงงไหมคะแต่ถ้าสมมติว่ารักที่คุณทั้งสองคนค่อยๆพิจารณาค่อยๆคุยค่อยๆรู้สึกดีต่อกันไปเรื่อยๆจะเป็นรักที่รู้สึกว่ามันน่าอิจฉาเพราะว่ามันจะรู้สึกค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆรู้สึกแบบชอบคนนี้อยากอยู่คนนี้มันจะรู้สึกดีไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยจนกระทั่งมันมีความมั่นคงในเรื่องความรักจนกระทั่งปลูกต้นรักที่แข็งแรงมากๆฐานรากฐานแข็งแรงมากๆเลยนะคะแล้วคนคนนี้นะคะค่อนข้างจะมีสภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆนะคะแต่ถ้ามองมุมนึงนะคะถ้าเป็นผู้หญิงถ้าไม่ว่าคุณจะเป็นชายหญิงหรือเป็น LGBTQ คนที่เป็นฝ่ายผู้หญิงผู้หญิงจะเป็นใหญ่มากในกองนี้ คือผู้หญิงเก่งผู้หญิงจะเป็นใหญ่มากจริงๆ <laughs> คนที่เป็นฝ่ายชายจะถวายหัวกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ กองนี้สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นคือคนคนนี้จะอาจจะเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวชอบอยู่กับแฟนหรือชอบอยู่กับครอบครัวเป็นคนที่รักครอบครัวถ้ามีบุตรมีลูกโหจะรักลูกมากอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างทุ่มเทกับครอบครัวมากๆแล้วก็เขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากมีเสน่ห์สุดๆคนอาจจะชอบเขาเยอะนะคะแล้วก็คนคนนี้จะเป็นเหมือนกับว่า safe zone ที่เราอยู่ใกล้เขาแล้วรู้สึกมีความผ่อนคลายเขาจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะแล้วรู้สึกว่า อยู่ใกล้เขาแล้วรู้สึกไม่กดดันไม่อึดอัดจะรู้สึกดีนั่นคือพลังงานที่คุณทั้งสองคนมันจูนกันติดนั่นเองนะคะและในที่สุดถ้าสมมติว่าคุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆขยับทีละ step มีโอกาสถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายหรือว่า มีเจอความรักที่มันหยุดครั้งเดียวแล้วจบเลยก็เป็นได้นะคะฉะนั้นก็พลังงานขึ้นคำว่าฝึกฝนมันเป็นการย้ำเตือนคำว่าฝึกฝนคือก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จเนาะมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเช่นเดียวกับความรักของคุณนะคะคือมันต้องค่อยๆปลูกฝังลงไปค่อยๆคุยค่อยๆปลูกต้นรักทีละนิดทีละหน่อยพรวนดินใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ยสุดท้ายอ่ะมันก็จะเจอความรักที่เรียกว่าคุณทั้งสองคนคือใช่ของกันและกันมันจะรู้สึกกันได้นั่นเองนะคะฉะนั้นพลังงานกองนี้คือดีเลิศเวอร์นะคะก็ขอให้คุณเจอคนดีๆคนไม่ดีขอให้ไม่เหตุต้องออกไปแล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนนะทุกท่านบ๊ายบายค่ กองที่3นะคะใครที่เลือกไพ่คำว่าสุขสบายนะคะเรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าว่ากุมภานี้จะมีใครมากลุ่มมือเรานะคะหรือว่าจะมีใครเข้ามานะคะในชีวิตของเรานะคะเรามาดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่านะคะWholeness Delight The Moon The Chariot Five of Pentacles The World หรือ Oneness นะคะTwo of Pentacles Mother of Pentacles หรือว่า Queen of Pentacles The Magician อุยตายละไพ่ขึ้นมหาเสน่ห์ คู่สร้างคู่สม พระอาทิตย์มีความร้อนแรง อุยตายละไม่ธรรมดาเลยกองนี้นะคะ <laughs> อ่ะเรามาเริ่มคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3เนี่ย คือต้องบอกก่อนอันดับแรกนะคะมันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยเราจะสร้างกำแพงกั้นหรือเปล่าคือถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะมีใครก็อาจจะยังไม่มีในเดือนกุมภานี้นะคะมันก็จะถัดไปเรื่อยๆจนกว่าเรารู้สึกพร้อมที่จะมีใครกิ่งฟ้าก็จะบอกเสมอว่าถ้าเราพร้อมค่อยเปิดโอกาสไม่ผิดที่เราจะแบบว่าอยากจะมีชีวิตของตัวเราเองอยากจะอยู่คนเดียวไม่ผิดเลยกิ่งฟ้ามองว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำนะคะว่าเรารู้จักการที่จะรักตัวเราเองก่อนเพราะว่าถ้าเรารักตัวเราเองได้กิ่งฟ้าก็มองว่าเราจะมีพลังงานด้านดีๆส่งต่อให้กับผู้อื่นแล้วสิ่งดีๆก็จะบังเกิดกับเราเองนะคะการรักและเคารพตัวเราเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะก่อนที่จะ ไปคบกับใครนะคะถ้าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเราเองกิ่งฟ้ามองว่าคุณจะไม่เห็นคุณค่าในคนอื่นได้เลยนะคะอันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญไม่ได้หมายถึงว่ารักตัวเองแล้วเห็นแก่ตัวไม่ใช่นะการรักและเคารพตัวเองกิ่งฟ้ามองว่ามันเป็นพลังงานที่เราต้องมีก่อนที่จะให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาถ้าเราเจอคนไม่ดีเรากล้าที่จะปฏิเสธนั่นคือการรักและเคารพตัวเองแต่ถ้าเราไม่กล้าที่จะปฏิเสธออหอหมกไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีความสุขเราเหมือนทำร้ายตัวเราเองเปล่าๆนะคะฉะนั้นความรักเท่ากับความทุกข์แต่ถ้าเราเลือกคนที่สุขด้วยมันก็จะสุขใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะฉะนั้นกองนี้มันจะเป็นคำว่าโดดเด่นนะคะในเรื่องคำว่าคุณทั้งสองคนต้องมีการพูดการเจรจาค่อนข้างเยอะนะคะต้องเริ่มจากความเป็นเพื่อนค่อนข้างชัดมากๆเริ่มจากความเป็นเพื่อนหรือมันเป็นได้สูงนะคนคนนี้เราอาจจะเคยรู้จักเขาแล้วหรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่า คนอาจจะเคยทำงานร่วมกันเคยแบบร่วมงานกันเป็นได้หมดเลยนะคะแต่เป็นได้เหมือนกันว่าเพื่อนแนะนำให้รู้จักก็ได้นะคะแต่คนคนนี้ค่อนข้างเจรจาและพูดเก่งมากหรือพูดหวานล้อมเก่งหรือมีหลักจิตวิทยาในการพูดอย่างมากนะคะ จริงๆเราอาจจะเจอเขาจากการที่แบบทำมาหากินแล้วเจอกันได้นะเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะคะหรืออาจจะเรียนมหาลัยแล้วเจอกันมันมี connection อะไรบางอย่างที่มันคล้ายคลึงกันแต่ถามว่าเจอจากผ่านสื่อออนไลน์ได้ไหมก็ได้แต่ถ้าคุณเจอผ่านสื่อออนไลน์มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับว่าต้องคล้ายคลึงกันหรือว่าอาจจะมีเพื่อนแนะนำให้รู้จักอะไรเงี้ยเป็นได้หมดหรือว่าเขาเรียกว่า mutual friend นะคะหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันยัง co กันได้ไม่ใช่ว่าไม่มี topic ไม่รู้จะคุยอะไรกันเลยไม่มีอะไรแบบที่เหมือนกันเลยแม้แต่นิดเดียวอันนี้น่าจะไม่ใช่นะต้องบอกตรงๆเลยนะถ้ากองนี้คุณจะแบบใครก็ได้อะไรก็ได้มันไม่ใช่มันจะต้องมีความชอบคล้ายกันหรือเคยเรียนด้วยกันเป็นได้หมดเลยค่ะต้องมีอะไรบางอย่างคล้ายคลึงกันก่อนนะคะแล้วกองนี้ชัดเจนมากว่าอาจจะมีมากกว่า1คนที่จะเข้ามาให้เลือกสรรเราอาจจะเข้าไปจีบเขาหรือเขามาจีบเราเป็นได้หมดนะคะเพราะว่ากองนี้ถ้าพูดตรงๆเลยคือมันเป็นรักเผื่อเลือกอยู่ ยังไม่ได้ลงเอยกับใคร 100% ถ้าพูดตรงๆรสนิยมของบางคนเนี่ยอาจจะเป็นรักที่ไม่ผูกมัดซึ่งไม่ผิดถ้าเราโสดเขาโสดรักไม่ผูกมัดตกลงกันแค่ตรงไหนตรงนั้นก็คือจบอันนี้โอเคนะคะมันจะมีเข้ามาลักษณะนี้มากๆคือถ้าเป็นแบบในเชิงคำว่ารักไม่ผูกมัดมีแน่นอนนะคะแต่ถามว่ารักที่จริงจังก็มีเพราะว่าไพ่ยังขึ้นคำว่าคู่สร้างคู่สมมีโอกาสที่จะมีคู่ที่เหมาะสมหรือศีลเสมอเข้ามาแต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะคุณทั้งสองคนอาจจะกำลังคุยอยู่แล้วก็เป็นได้แต่ถ้ายังไม่มีเข้ามาถ้าเราเปิดใจมันจะมีคนที่เป็นแบบ มีเนื้อคู่เข้ามาคือไพ่อะมันขึ้นคำว่ามหาเสน่ห์ฉะนั้นกิ่งฟ้าก็บอกเสมอว่ามันอาจจะมีทั้งคนที่โอเค แล้วแต่เราเลือกค่ะคนที่แบบโอเคมากๆพอที่จะแบบเป็นคู่ที่แบบคบกันยาวนานได้หรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วก็แค่ ผ่านมาผ่านไปหรือว่าคุยกันขำๆไม่ได้จริงจังไม่ได้คอมมิตเมนต์อะไรเป็นรักที่ไม่ผูกมัดก็อาจจะมีเข้ามาลักษณะนั้น หรือเราจะเลือกตรงที่ว่าไม่มีใครเลยก็ได้คือมันมีเหมือนหลากหลายทางให้เราได้เลือกจริงๆมันอยู่ที่การกำหนดตัวเราเองด้วยว่าฉันต้องการแบบไหนฉันชอบแบบไหนฉันพอใจกับแบบไหนนะคะเพราะว่ากองนี้จะเป็นกองที่เรียกว่าคุณมีเสน่ห์เนื้อหอมมีคนอาจจะมารู้สึกว่าชอบเราเยอะทั้งที่เปิดเผยและไม่เปิดเผยแล้วไพ่ขึ้นแบบความร้อนแรงอ่ะคุณจะปะร้อนแรงอ่ะฮอตอ่ะ hotness อ่ะนะhottest อะไรเงี้ยร้อนแรงมากๆเลยนะคะแล้วก็พลังงานก็ขึ้นคำว่าต้อง เดินทางถึงจะเจอหรือเดินทางท่องในออนไลน์ก็ได้แต่ก็คือดูคนดีๆนะอันนี้คือเป็นห่วงจริงๆเพราะว่า เราอาจจะเจอคนที่แบบ ถ้าเราไม่ได้จริงจังมันมีแน่นอนแต่ถ้าเจอคนที่จริงจังในออนไลน์อาจจะ ใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่าถ้าไม่มีอะไรเหมือนกันไปกันได้รอดยากมากนะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นต่อว่า ด้วยความที่ คุณเองอ่ะ เหมือนเป็นคือถ้าใครที่เป็นคนที่ friendly คนที่ดูอาจารย์ถ้าคุณเป็นคนที่ friendly นะคะกิ่งฟ้ามองว่ามันเหมือนกับว่าด้วยความที่เรามีเสน่ห์ตรงจุดเนี้ยเราคุยกับใครก็ได้มันเลยทำให้คนน่ะยิ่งเข้ามาหาเราเยอะหรือชอบเราเยอะมันจะเป็นแบบนั้นนะคะแต่บางคนเนี่ยก็จะเปลี่ยนจาก friend zone กลายเป็น fan zone ในอนาคตได้สูงมากๆแล้วไพ่ขึ้นต่อเนื่องยาวนานคนคนนี้น่าจะรู้จักกันมานานแล้วก็ได้หรือกำลังคุยกำลังต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆอยู่กำลังดูใจกันอยู่ก็เป็นได้แล้วไพ่ขึ้นบริวารหนุนนำมันแปลว่าคนรอบข้างอาจจะเห็นด้วยกับคนคนนี้ว่าเฮ้ยเหมาะสมกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นคำว่ามีคุณค่าคนคนนี้จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าในตัวเราเองไม่ได้ด้อยค่าหรือลดคุณค่าในตัวเราเลยเขาค่อนข้างที่จะ respect หรือให้ความเคารพตัวเราให้ความเคารพความคิดและต่างๆในตัวเราเช่นเดียวกับเราให้ความเคารพเขากิ่งฟ้าเลยบอกว่าถ้าคนที่จะเข้ามาชีวิตของเราถ้าเขาไม่ให้ความเคารพเราหรือเรารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะทำให้เราเชื่อได้ก็ไม่ใช่นะคะฉะนั้นเลยบอกว่าต้องรู้สึกว่ามันมีความแบบศีลเสมอจริงๆถึงจะไปกันต่อได้และไพ่ก็ขึ้นว่าคนคนนี้เป็นคนที่เรียกว่าเหมือนเป็นหนึ่งครูบาอาจารย์เลยชอบสอนชอบสั่งชอบแบบเหมือนมีความหวังดีเป็นหนึ่งเป็นพ่อคนแม่คน <laughs> เหมือนได้แฟนได้พ่อแม่มาด้วยอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะรู้สึกแบบนั้นแล้วเขามีความมั่นคงในเรื่องความรักคือถ้าสมมติว่าเราได้คุยกับคนที่จริงจังจริงๆอ่ะเขาก็จริงจังเหมือนประหนึ่งว่าอยากที่จะแต่งงานอยากที่จะมั่นหมายอยากที่จะคบเป็นนานๆไม่อยากเปลี่ยนคู่บ่อยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วกิ่งฟ้าก็จะพูดเลยนะว่าคนคนนี้ไม่มีเหตุบังเอิญที่ได้มาเจอกันคุณทั้งสองคนน่ะต้องทำบุญทำกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันมาเหมือนกับคุณที่ต้องมาดูกิ่งฟ้ามันไม่มีเหตุบังเอิญหรอกค่ะแต่ต้องมารู้จักกันมาดูกองนี้อะไรเงี้ยเปรียบเปรยให้ฟังเนาะเช่นเดียวกับคุณกับเขามันมีอะไรบางอย่างที่เรียกว่าจะต้องดึงดูดเข้ามาหากันแล้วก็จะรู้สึกว่าคุ้นเคยกับคนคนนี้อย่างมากนะคะแล้วพลังงานก็ขึ้นคำว่าถ้าสมมติว่าในบรรดาอาจจะมีคนมาชอบเขาเยอะมากมาย 4-5 คนหรือว่า คนเข้ามาจีบเรามากมายคนนี้จะโดดเด่นมากที่สุดนะคะในการเข้ามาเพราะว่าไพ่ขึ้นคำว่าชัยชนะมันแปลว่าเขาจะเป็นคนที่เหมือนโดดเด่นขึ้นมาหรือเราอาจจะโดดเด่นในบรรดาที่คนที่มาชอบเขามาจีบเขามันจะมีความโดดขึ้นมาทั้งสองคนเลยจริงๆแล้วก็คุณทั้งสองคนเนี่ยมันจะเหมือนกับว่า สามารถที่จะคุยกันแล้วก็ เหมือนให้คำปรึกษาซึ่งกันและกันได้เป็นเหมือนกับว่าคุยแล้วสบายใจคุยแล้วมีความสุขไม่ได้แบบรู้สึกว่าต้องเครียดต้องกดดันต้องเปลี่ยนอะไรมากมายคือกองนี้เหมือนไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองมากมายก็รู้สึกถึงพลังงานที่ ส่งต่อกันที่เป็นพลังงานดีๆต่อกันได้ดีมากๆเลยนะคะอ่ะเรามาดูใบสรุปนิดนึงว่าเขาต้องบอกอะไรไพ่ขึ้นการเดินทางเหมือนไพ่ The Chariot ขึ้นมาขึ้นชัดเจนมากเรื่องการเดินทางกิ่งฟ้าเลยบอกว่า เดินไปข้างหน้านะ เข้าสังคมใหม่ๆนะคะหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวไปที่นู่นที่นี่หรือเดินทางไปทำงานไปเรียนอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเจอบุคคลคนนี้สูงมากๆมีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นนะคะหรือเป็นคนที่มีตำหนิก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นคนไทยที่อยู่ต่างแดนหรือคนไทยที่อยู่คนละจังหวัดก็เป็นได้มันมีความแตกต่างที่ลงตัวแต่สุดท้ายแล้วคุณทั้งสองคนไม่ต้องปรับอะไรกันมากมายเพราะมันจะรู้สึกถึงพลังงานที่จูนกันติดได้ค่อนข้างไวนั่นเองนะคะก็ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆนะคะพลังงานขึ้นดีมากเลยนะคะแล้วก็ตัดสินใจดีๆไม่ต้องรีบร้อนนะคะจงรักและเคารพตัวเองให้มากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างได้นะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ